สวัสดีเพื่อนเม่าสายคริปโตทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mao Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค เอ็กซ์ อาร์ พี Army และท่านที่สนใจในระบบนิเวศของ เอ็กซ์ อาร์ พี แอล นะ วันนี้มีอัปเดตเรื่องคดีนิดหน่อยนะ แล้วก็พอดีเอาเรื่องแถมมาฝากเป็นพรบคริปโตฉบับใหม่นะ ที่กำลังร่างกันอยู่นะอพอดีทนายเจเรมี่เนี่ยนะแกอัปเดตเรื่องคดีใช่ไหม ในเรื่องของวันที่ศาลนัดไต่สวนเมื่อวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมา แล้วแกก็มีการแถมมาให้บอกว่าในส่วนของตอนนี้เนี่ยแกกำลังลุ้นนะตัวร่างพรบที่ชื่อว่า Lummis-Gillibrand นะ Crypto Bill นะอันนี้จะเป็นร่างพรบคริปโตตัวล่าสุดที่กำลังพิจารณากันอยู่นะครับ แกบอกว่าอย่างนี้แกบอกว่าเนื้อหาเนี่ยนะเอื้อนะหรือว่าส่งเสริมเรื่องคริปโตอย่างยิ่งนะ เรื่องภาษีใช่ไหมบอกมีการเขียนอย่างละเอียดนะพูดพูดถึงเรื่องของการเสียภาษีนะ พูดถึงเรื่องของการรายงานใช่ไหมพวก transaction ต่างๆนะครั้งครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันจะต้องรายงานทุก transaction อย่างเงี้ยคือสมมุติการซื้อขายใช่ไหมหรือการโอนอะไรพวกนี้เห็นบอกต้องรายงานทุกครั้ง ซึ่งมันเป็นภาระที่มากเกินไป ล่าสุดเห็นบอกเหลือ สอง ครั้งเงี้ยต่อปีนะให้รายงานแค่ สอง ครั้งต่อปี ซึ่งแกบอกว่ามันค่อนข้างจะ make sense แล้วก็เป็นไปได้สำหรับคนที่ develop project ต่างๆ ในโลกคริปโตนะและแกบอกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างจะเอื้อให้กับโลกคริปโต แกก็เลยเชียร์บอกว่าหวังว่าคงจะผ่าน เห็นว่าถ้าอนุมัติเนี่ยจะมีโอกาสอนุมัติสักประมาณสิงหาคมปีนี้นะประมาณสิงหาปีนี้นะก็ไม่นานนะสองเดือนเองนะเผลอๆพร้อมกับคดีเลยนะและแกก็แอบบอกแกบอกว่าแล้วพรบตัวเนี้ยจะมีผลกับคดีหรือไม่นะ ข่าวข่าวเรียกว่าไม่ไม่เชิงแย่แล้วกันก็คือแกบอกว่ามันจะไม่มีผลโดยตรงกับคดีนะเออมันจะมีผลก็ต่อเมื่อ Ripple แพ้ ถ้าสมมุติว่า Ripple แพ้นะเอ่อตัว ร่างพรบฉบับนี้เนี่ยมันจะเอื้อทำให้ Ripple แก้สถานการณ์ได้ดีขึ้นแล้วกัน ถ้าโดยสรุปนะเช่นมันจะมีการให้เลือกใช่ไหมไปเลือกขึ้นทะเบียนอย่างเงี้ยว่าจะไปขึ้นทะเบียนกับ ซี เอฟ ที ซี หรือว่า เอส อี ซี นะแล้วก็ขั้นตอนในการ ขึ้นทะเบียนเนี่ยเห็นบอกว่าจะยุ่งยากน้อยลงนะจะมีมีกระบวนการที่ค่อนข้างจะง่ายนะเพราะฉะนั้นแกก็เลยบอกว่าในกรณีที่ถ้าแพ้นะไอตัวพรบตัวนี้เนี่ยมันก็จะเอื้อให้ Ripple สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะแกก็พูดเป็นข่าวดีมาอันหนึ่งที่ เอามาเชื่อมโยงนะ คราวนี้ในวันที่ เจ็ด ใช่ไหมที่ผ่านมานะต้องขออภัยนิดนึงพอดีช่วงนี้อยู่ต่างจังหวัดตลอดเพิ่งได้กลับกรุงเทพนะก็เลยได้กลับมาอัปเดต ผมก็เลยพยายามไปนั่งฟังแกะใช่ไหมที่ทนายเจอร์มี่วิเคราะห์แล้วก็ list ประเด็นที่น่าสนใจมาสรุปให้ฟังนะ ประเด็นเมื่อวันที่ เจ็ด เนี่ยนะทวนให้ฟังนิดนึงก็คือว่าศาลเรียกนัดพิเศษใช่ไหมศาลบอกเอ้ย เอส อี ซี ใช่ไหมแล้วก็ Ripple มาเจอกันตัวเป็นๆหน่อยนะ เพื่อจะมาคุยเรื่องของไอตัวคำร้องล่าสุดที่ เอส อี ซี เนี่ยพยายามจะยื่นเป็น มุกใหม่นะมุกใหม่ก็คือยื้อเรื่องของเอกสารคุณฮินแมนนะขอไม่เปิดเผยใช่ไหมแต่ว่ามุกก่อนๆใช้ ดี พี พี ซึ่งก็เรียกว่าแพ้แพ้แล้วก็อุทธรณ์ใช่ไหมแล้วจัดเบิร์นก็กำลังจะตัดสินเร็วนี้เหมือนกันนะก็คือดูจากทรงแล้วแหละแกคงจะยืนตามเดิม แล้วก็ลูกเล่นก็คงจะไปพยายามยื่นที่จัดทอเรสที่เป็นหัวหน้าคณะนะแล้วก็คงจะไม่รอดเหมือนกันนะจัดทอเรสก็คงรอทุบอยู่นะก็ต้องดูว่าจะดึงไปได้แค่ไหน แต่ว่ามุกของ ไอตัวเขาเรียกว่า attorney client privilege เนี่ย อันเนี้ยนะก็เป็นมุกใหม่ที่บอกว่าเอางี้ในเมื่อ ดี พี พี ไม่ work ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นใช้สิทธิ์ของทนายกับลูกความเป็นความลับนะคราวนี้เนี่ย ทนายเจอร์มี่แกก็มาทวนนะโดยโดยให้แฟนแกมาทวนให้แกบอกว่าเรื่องของไอ้ client นะ attorney privilege เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ สาม ข้อนะครับนะหนึ่งก็คือมันต้องเป็นการสื่อสารระหว่างทนายใช่ไหมกับลูกความ สอง ต้องเป็นข้อมูลที่เป็นความลับนะต้องเป็นข้อมูลที่เป็นความลับนะสามต้องเป็นลักษณะการให้คำแนะนำในเชิงกฎหมายโอเคนะ สิ่งที่เป็นปัญหาคืองี้มันคือข้อหนึ่งข้อสามนะที่แกบอกว่าเป็นปัญหาหนักนะก็คือว่าแกบอกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยอันนี้ตั้งแต่ทนาย ทินวูภรรยาทนายเจอร์มี่นะแกเล่าให้ฟังแกเป็นอาจารย์สอนกฎหมายนะแกก็บอกว่าสมัยก่อนแกเคยว่าความให้กับรัฐฟลอริดาเป็นเป็นหน่วยงานราชการใช่ไหมแกบอกว่าปัญหาของข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นปัญหาเสมอเลยเวลาที่เราเป็นหน่วยงานราชการก็คือใครคือลูกค้าคำว่าลูกค้าเนี่ยมันคือใครนะ สิ่งที่เป็นปัญหาของ เอส อี ซี คืองี้มันพูดกลับไปกลับมานะอย่างเช่นว่าเดี๋ยวก็บอกว่าฮินแมนคิดเองพูดเองใช่ไหมเดี๋ยวก็บอกว่าเออเป็นในฐานะของหน่วยงานใน เอส อี ซี ใช่ไหมนะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นกึ่งยิงกึ่งป่างเป็นทั้งส่วนตัวเป็นทั้งกึ่งหนึ่งที่เป็นทางการด้วย ปัญหาของการที่มันยึกยักตรงนี้นะทนายทีนูแกบอกว่ามันจะเป็นปัญหาในการนิยามคำว่าใครคือลูกค้านะคือ เอส อี ซี ตอบจะตอบยากมากนะว่าสรุปแล้วใครคือลูกค้ากันแน่นะโอเคนะ คราวนี้ Judge Torres เองเนี่ยแกก็ไปมุ่งในเรื่องของประเด็นเขาเรียก legal advice ก็คือไหนอธิบายซิว่าไอตัวคำแนะนำของทนายเนี่ยที่ให้คุณฮินแมนในการออกจดหมายใช่ไหมมันแนะนำเรื่องอะไรนะครับนะเเขาถามว่าอะไรคือเนื้อหาหรือข้อความนะที่ฮินแมนได้รับใช่ไหมที่ถือว่าเป็นคำแนะนำทางกฎหมายโอเคนะนี่คือประเด็นที่หนึ่งที่ เอส อี ซี เขาบอกว่าตอบไม่ค่อยได้นะแล้วก็นะจุดประสงค์แกแกพูดงี้นะแกบอกว่าอ้าวก็ในเมื่อคุณคุณคุยมาตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมว่าจุดประสงค์ของอีเมลเนี่ยนะฮะอ่าก็คือเป็นความเห็นส่วนตัวใช่ไหมเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วทำไมนะทำไม ทนายของ เอส อี ซี ที่เป็นคนภายในเนี่ยถึงต้องมาให้คำแนะนำคุณฮินแมนฟังให้ดีนะก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะไปออกความเห็นส่วนตัวใช่ไหมแต่เรามาใช้คนในราชการนะนึกออกไหมว่าเอ๊ะแกก็ถามว่ามัน make sense เหรอแกถามว่า ตัวทนายในใน เอส อี ซี เนี่ยจะมาให้คำแนะนำคุณฮินแมนทำไมฟรีๆอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันดูไม่สมเหตุสมผลโอเคนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ เอส อี ซี นี่เลิ่กลั่กเหมือนกันนะ แต่ที่หนักสุดเลยก็คือว่าในระหว่างที่พูดนะ Judge Netburn เนี่ยมีการสอบถามไปอีกหนึ่งครั้งถามถึงเรื่องของจุดยืนนะว่าตกลงว่า เอส อี ซี เนี่ยจุดยืนของอีเมลฮินแมนเนี่ยเอาไงกันแน่แล้วปรากฏว่าทนายที่มาพูดของ เอส อี ซี นะเป็นทนายใหม่เว้ยเขาไปเอาทนายใหม่ที่ไหนมาพูดก็ไม่รู้นะของทนายเจอร์มี่บอกว่าเหมือนกับเป็นเป็นนัดไต่สวนที่มีแต่ตายกับตายเท่านั้นก็เลยพยายามแบบจัดจับฉลากสุ่มแล้วก็ใครซวยก็นะออกมา พูดแล้วกันนะทนายใหม่คนนี้เนี่ยพูดพลาดนะนะโดยบอกว่าอย่างนี้นะทนายเจมี่บอกอย่างนี้ ศาลถามว่าตกลงว่าอีเมลคุณฮินแมนเนี่ย เป็นนโยบายส่วนตัวใช่ไหมหรือเป็นนโยบายของหน่วยงานใช่ไหม ทนายตอบว่าอย่างนี้นะเป็นการให้ความเห็นที่ถือเป็นตัวแทนของหน่วยงานนะคุณฮินแมนนะนะ แล้วก็ตั้งใจนะทนายพูดงี้นะตั้งใจที่จะเป็นข้อแนะนำใช่ไหมเกี่ยวกับมุมมองทางด้าน Digital Asset หรือพวก Cryptocurrency นะ คือที่พูดแบบนี้นะถ้าเกิดพูดแบบนี้เนี่ยหมายความว่าเรื่อง Fair Notice ใช่ไหมที่ที่ Ripple เอามาเล่นใช่ไหมบอกว่าเอาก็มันไม่เคลียร์ใช่ไหม อันเนี้ยเรียกว่าแทบจะเหมือนกับพูดพูดแล้วยอมแพ้เลยนะคือพูดง่ายๆคือถ้าไปตอบแบบนี้ใช่ไหมแล้วถูกบันทึกไปเรียบร้อยแล้วนะเขาบอกว่าการตอบผิดเรื่องนี้จะนำมาหลอกหลอนทนายเจมี่บอกว่าจะถูกหลอกหลอนในในช็อตต่อๆไปแน่นอนเพราะว่ามันคือคำให้การที่อย่างเป็นทางการกับศาลนะมีการบันทึกเรียบร้อยนะคือพูดง่ายๆคือพูดผิดอะแต่ว่ามันเป็นการพูดผิดที่ซีเรียสมากทนายเจอมี่บอกแกตกใจนะว่าพูดอย่างนี้ได้ไงนะคือพูดง่ายๆคือเหมือนกับพูดแล้วแบบทำให้ fair notice มัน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 ชนะเลยอะลักษณะแบบนั้นนะก็คือว่าดันดันไปบอกว่าความตั้งใจของฮินแมนเนี่ยก็คือตั้งใจจะเป็นแนวทางให้กับตลาดในการใช้ในการวิเคราะห์ Digital Assets ว่าเป็นหุ้นหรือไม่เป็นหุ้น อ่านะครับนะซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าพลาดเพราะว่าที่ผ่านมาต้องเข้าใจอย่างนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะที่บอกว่าอีเมลคุณฮินแมนเนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวเพราะว่าต้องการจะหลบเหลี่ยมนี้ไม่ต้องการจะให้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่า อันนี้ต้องจ่ายค่าราคาหนักขนาดไหนนะแต่ว่าต้องต้องบอกเลยว่าจากรูปรูปคดีที่มีการพูดคุยวันที่เจ็ดนะก็คือเละนะไม่มีทรงเลยในส่วน เอส อี ซี นะ เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี Army ก็คือรออย่างเดียวนะคุณไม่มีความกังวลเรื่องคดีนะไม่ต้องกังวลนะคดีเนี่ยนะมันไม่มีทางพลิกไปทางไหนนะช่วงนี้ก็สะสมไปนะครับในที่เราคุยกันอ่ะ คราวนี้มันจะมีอีกนิดนึงก็คือเมื่อสักประมาณสิบกว่าชั่วโมงที่แล้วนะมันจะมีทนายเจมส์เคไฟลันเนี่ยแกมีคำร้องที่เพิ่งออกมาก็อัปเดตด้วยเลยอันนี้คืองี้ฮะ เอ่อถ้าจำได้ล่าสุดนะมันจะมีเคสของทนายจอห์นดีตันใช่ไหมที่เขาจะขอไปแจมนะขอไปเขียนแจมในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าไอตัว ดูเบิร์ต อะไรนะคำร้องดูเบิร์ตนะโทษทีมันจะเป็นคำร้องที่จะไปขอตัดใช่ไหมขอขอตัดไอ้ expert discovery หรือว่าทนายที่เป็นผู้เชี่ยวชาญของฝั่ง เอส อี ซี ให้คำให้การของผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นเนี่ยไม่เป็นผลต่อศาลไม่เอาพิจารณานะครับนะล่าสุดเป็นของเขาเรียกด็อกเตอร์ดูดี้นะนั่นนั่นคือชื่อของคนที่กำลังจะไปไล่โจมตีกันอยู่นะโอเคโดยด็อกเตอร์ดูดี้เนี่ยทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นคนที่เคลมว่าอ้างว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบล็อกเชนนะครับนะแล้วก็บอกว่าได้มีการไปพูดคุยใช่ไหมแล้วก็ไปไปคุยกับพวก เอ็กซ์ อาร์ พี Investor แล้วก็บอกว่าเข้าใจว่า เอ็กซ์ อาร์ พี Investor เนี่ย ซื้อใช่ไหมซื้อ เอ็กซ์ อาร์ พี เพราะอะไร นะนั่นคือประเด็นนะโอเคนะคราวนี้ ไอตัว เอส อี ซี เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมีประเด็นก็คือว่า รู้สึกว่า expert เหล่านี้มันมีคนไปขู่เหมือนกับขู่อีเมลหรือว่าไปไปไปขู่ทางไซเบอร์นะว่าจะเหมือนกับไปทำร้ายอะไรพวกนี้นะอะไรเงี้ย เอส อี ซี มันเลยจะเอามาเป็นข้ออ้างบอกว่าขอปิดเหมือนกับว่าขอปิดข้อมูลแล้วก็ไม่ให้ ข้อมูลเหล่านี้กับจอห์นดีตันหรือออกสู่สาธารณะอย่างนี้นะครับนะ ล่าสุดคืองี้ล่าสุดศาลบอกว่าไม่ให้ปิดนะไม่ให้เอาไปปิดไปไปไปเขาเรียกว่าส่งภายใต้ซีลก็คือว่าปิดเป็นความลับรู้กันเฉพาะในศาลกับตัว เอส อี ซี อย่างเงี้ยกับทนายอย่างเงี้ยนะครับศาลบอกว่าห้ามทำแบบนั้นนะห้ามซีลนะห้ามปกปิดแต่ว่าให้ขีดฆ่าบางส่วนที่เกี่ยวข้องได้เช่นอาจจะต้องลบ ที่อยู่อะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับตัวผู้เชี่ยวชาญอย่างเงี้ยเพื่อปกป้องอันตรายแต่เนื้อหาไม่เกี่ยวพูดง่ายคือ เอส อี ซี มันมั่วว่างั้นเถอะมันมันมีประเด็นเรื่องความปลอดภัยของตัว expert witness ของมันนะนะแล้วมันก็มาพ่วงนะจะทำให้เหมือนกับปิดปิดคำร้องปิดข้อมูลไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยศาลนี่ก็เลยไม่อนุมัตินะนี่ก็เพิ่งออกมานะครับนะเรื่องนี้จะไปมีผลกับเรื่องของคำร้องของจอห์นดีตันเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะคำร้องของจอห์นดีตันเนี่ยยังไม่เห็นนะว่า approve ก็คือเขาขอเขาขอบอกว่าขออนุญาตเขียนคำร้องเสริมนะเพื่ออธิบาย เขาเรียกว่าเหตุจูงใจของ เอ็กซ์ อาร์ พี holder นะเพราะว่าเขาเนี่ยมีอยู่ในมือเขาเนี่ยนะตั้ง หกหมื่น คน แล้วเขามีลักษณะที่เรียกว่าเป็น คนที่ให้การแบบว่าเขาเรียก sworn testimony ก็คือว่ามีการลงคำสาบานแล้วก็มีเป็นหลักฐานที่เอามาใช้ยื่นเป็นหลักฐานในศาลได้ประมาณ สามพัน กว่าคนนะซึ่งถือเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของ เอ็กซ์ อาร์ พี holder อันนี้มีอีก สามพัน กว่าคนนะแล้วก็อีก หกหมื่น นี่คือคนที่มาลงชื่อนะลงชื่อเรียกว่าร่วมนี่ไงนะโอเคนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าศาลจะอนุมัติไหมให้จอห์นดีตันเนี่ยนะกับเหล่า เอ็กซ์ อาร์ พี holder ที่ไปลงนะสัตยาบันเนี่ยมีการยื่นคำร้องเพื่อ จะมาเขาเรียกว่าคานคานกับดอกเตอร์ดูดี้หรือเปล่านะคืออธิบายครั้งนะ phase ตอนนี้คือมันกำลังจะเข้าสู่ช่วงตัดขากันในส่วนของ expert witness นะต่างคนต่างจ้างผู้เชี่ยวชาญมาแล้วก็อ้างใช่ไหม Ripple ก็จ้างผู้เชี่ยวชาญของตัวเองมาทั้งเรื่องบล็อกเชนเรื่องกฎหมาย เอส อี ซี ก็ตั้งไปไปจ้างนะจ้างผู้เชี่ยวชาญมาแล้วก็มาให้การสู้กันในศาลนะคราวนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นทวนก็คือว่าแต่ละฝั่งจะต้องพยายาม discredit ซึ่งกันและกันนะว่าไอตัวผู้เชี่ยวชาญของอีกฝ่ายเนี่ยนะไม่ qualify บ้างนะหรือว่าวิธีการไม่เหมาะสมบ้างนะหรือข้อมูลไม่เหมาะสมเพื่อให้ศาลยกตัดไม่เอาข้อมูลตรงนี้มาใช้เพียงการพิจารณานะ ไอ้ดรดูดี้มันสำคัญยังไงนะมันสำคัญตรงที่ว่าเมื่อคดีของ Telegram นะเหรียญชื่อแกรมนะ ศาลเนี่ยโอ้อ้างอิงไอ้คำให้การของดูดี้เนี่ยเยอะมากนะครับนะเห็นบอกว่า สี่สิบ กว่า ข้อความเนี่ยที่ศาลตัดสินให้ เอส อี ซี ชนะนะก็เลยเป็นหนึ่งในประเด็นหลักนะที่ทาง Ripple แล้วก็ทางทนายจอห์นดีตันเนี่ยจะไปเรียกว่าร่วมจัดการนะพยายามจัดการว่าเอ้ยไอคนนี้มันน่าจะมีการให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับ เอ็กซ์ อาร์ พี holder ที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าเชื่อว่าอาจจะไม่ได้มีการคุยกับ เอ็กซ์ อาร์ พี holder หรือหรืออาจจะมีการไปคุยมานิดหน่อยแค่ไม่กี่คนแล้วก็มาอ้างบอกว่านี่คือความเห็นของ เอ็กซ์ อาร์ พี holder ทั้งหมดอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่กำลังสู้กันอยู่นะครับโอเคนะ คราวนี้ ในส่วนของคดีเนี่ยอย่างที่บอกนะเดี๋ยวเดือนนี้นะ ก็น่าจะค่อยๆเห็นผมคิดว่า week สอง week น่าจะได้เห็นเรื่องของ ดี พี พี อีกครั้งแล้วนะว่าสุดท้าย Judge Netburn ยืนไหมแล้วก็จะไปยื่นอุทธรณ์กับ Judge Torres หรือเปล่านะแต่ว่าที่น่าจะเดือดมากคือช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดนะเพราะว่าช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดนะฮะอย่างที่เราพูดกันเสมอก็คือคำร้องต่างๆมันน่าจะงวดถึงขีดสุดละถ้าถ้าถ้าผมเดานะถ้าจะยอมความเนี่ยก็น่าอาจจะเป็นแถวนั้นสักเดือนแปดบวกลบโอเคนะนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะในช่วงที่ราคาต่ำๆใช่ไหม สังเกตนะมันดูไม่ค่อยนิ่งมันมันดูไม่ค่อยน่าสนใจนะสังเกตได้ยอดช่องพวกคริปโตต่างๆเนี่ยแล้วก็เริ่ม drop กันนะมันมักจะเป็นสัญญาณที่น่าสนใจเนาะเออส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตลองนึกถึงภาพตัวเองนะไปไล่ซื้อตอนที่มันระเบิดเถิดเทิงไปแล้วใช่ไหมผลมันเป็นยังไงบ้างนะปกติเนี่ยนะถ้าเกิดเราซื้อตอนที่มันเงียบๆนะลมคลื่นมันมันสงบเนี่ยนะเออเรามักจะได้เปรียบนะอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะเป็นการพูดแชร์ความคิดเห็นนะต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ตัดสินใจเองนะแต่ว่า ส่วนตัวก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะก็วางแผนในการค่อยๆเทรด เอ็กซ์ อาร์ พี แอล Token นะเพื่อจะเพิ่มจำนวน เอ็กซ์ อาร์ พี ในมือนะอันนั้นก็เป็นแผนที่ยังคงอยู่แล้วก็เชื่อว่าภายในหกเดือนนี้ชีวิตเปลี่ยนนะสิ้นปีนะคลิปฉลองจะได้ทำสักทีนะหมดเวรหมดกรรมนะไปมูลด้วยกันนะโอเคครับนะยังไงในช่วงต่อๆไปคงอัปเดตคดีไประยะเพราะว่ามันเริ่มมีความน่าสนใจแล้วก็เริ่มงวดเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวช่วงไหนเดือดๆนี่อัปเดตประจำแน่นอนนะถ้าจะช้าก็ต้องขออภัยเพราะว่างานที่บริษัทนะก็โหนะลุกขึ้นมาพร้อมๆกันนะก็คิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกันที่ทุกอย่างเริ่มจะกลับมาเป็นปกตินะก็ยังก็ถนอมสุขภาพนะระวังฝีดาษลิงนะแล้วก็อย่าไปซุกซนอะไรแล้วกันนะเห็นเขาบอกว่าจะเป็นเฉพาะคนที่ซุกซนนะนะ แล้วก็นะบริหารการเงินให้ดีนะอดทนให้ถึงพระจันทร์ด้วยกันนะครับนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ